กราบสวัสดีเมื่อที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันเคยเนาะและสอน channel เพื่อครับในรอบนี้เราเปิดในหน้าเกม Mahjong Ways สองเพื่อครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกทำกันนิดนึงฮะในกลุ่มโกทำของเราเนาะใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ฮะจะมีการแจกเกมสามค่ายเพื่อครับ Pg Joker Pragmatic ค่ายละสี่เกมเนาะสามารถไปเล่นตามในรอบโกทำได้เพื่อครับหรือจะดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะในรอบก่อนหน้านี้นะผมไปตามเพื่อนสมาชิกในกลุ่มกันเพื่อครับเห็นคนไปแตกเกมแปะมาเยอะแยะเลยฮะนี่ก็ได้ถอนมาเพื่อครับเออแล้วก็ก่อนหน้าก็มีอีกฮะเพียบเลยเนาะนี่ถอนทั้งนั้นเลยครับเพื่อครับดูดิโอ้โหผมไปตามดูแล้วฮะแต่น่าจะตามไม่ทันครับเพื่อนครับไปปุ๊บก็ตกตามไปสองสามไม้ไปครับก็เลยแบบเออพอดีกว่าฮะขอหนีแล้วกันเนาะอ่ะก็ในรอบนี้เนาะผมก็มาลองดูฮะก็ล่าสุดมีคุณหยกเขาก่อนหน้านี้ก็ไปแตกเกมรู้สึกว่ามาจองเอ้ยไม่ใช่ดิเกมแปะเนาะแล้วเห็นว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่าทุนหกสิบบาทเออมีเศษเนาะเอาเศษไปเช็คดูฮะได้มาสองร้อยกว่าบาทแล้วก็คนนี้ก็ไปได้มาอีกเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลองทดลองดูครับเพื่อนครับกับเกม Mahjong Ways สองเนาะก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Mahjong Ways สองเพื่อนครับไปฮะ อ่ะโอเคครับครับในรอบนี้เรามีทุนมาที่สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับเดี๋ยวผมขอมาเริ่มต้นที่ bet สามแล้วกันเนาะมาลองดูหน้าลายครับเหมือนที่ผมบอกเสมอเนาะเริ่มต้นที่ bet ต่ำๆครับครับไม่ต้องขึ้นไป bet สูงก่อนเนาะดูซิว่ามันมีลายคำนวณมีลาย combo ดีหรือเปล่าบ้างครับ โอ้โห bet สามเพื่อนฮัลโหล ไม่คำนวณครับแบบนี้เดี๋ยวผมขอลด bet ดีกว่าเนาะ ลด bet มา bet บาทนะมา ผมขอปั่นหน้าลายทิ้งอีกสักสามสิบหมุนฮะ bet บาทเนาะ เหมือนถ้าสมมติมันเรามาที่แบบ
五条，
bet สาม bet ห้าอะไรพวกนี้มันไม่คำนวณเราก็ต้องกดมา bet บาทเพื่อครับ ถือเป็นการปั่นหน้าลายทิ้งฮะสวยงาม combo ดอกนี้เพื่อครับสองยี่สิบสามบาทฮะ มาลองดูกันยาวๆเพื่อครับเรากลับมาที่ bet บาทแล้วมันจะมีคำนวณมี combo ดีหรือเปล่าฮะ แต่ถือว่ามารอบแรกก็มี combo ดีอยู่นะ combo ดอกใหญ่เพื่อครับแต่ก็ต้องดูกันยาวๆเนาะ
一点红。
มาเพื่อนโอ้โห scatter สองตัวน่ากลัวเพื่อครับถ้าสองตัวมาบ่อยๆมีโอกาสเข้าฟรีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมเคยบอกไปฮะถ้ามันเข้าฟรีมาใน bet บาทคือความชิบหายครับเพื่อครับ <laughs> ถ้าเข้าฟรีใน bet บาทก็ต้องใช้เทคนิคเดิมครับขึ้นไป bet สูงเนาะ bet ยี่สิบ bet สามสิบก็เพื่อครับ
二条，
เพื่อที่จะให้มันเข้าฟรีซ้ำเนาะ มาฮะถือว่ามีลาย combo มีลายคำนวณอยู่นะอ่ะเป็นการปั่นหน้าลายทิ้งไปด้วยเพื่อครับเออสวยงามดูดิ อ่าได้ฮะแบบนี้เดี๋ยวเราก็ขึ้น bet ได้เลยเนาะ โอเคมาฮะ มาเดี๋ยวขอขึ้น bet ไป bet สิบเลยแล้วกันเนาะเลยฮะมา bet สิบฮะสามสิบหมุนครับครับจัดไปฮะ สวยงามเพื่อน เหยาเป้งโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย แม่ไม่ใช่แล้วฮะ combo มาหน่อยเพื่อนอือถ้า combo ไม่ดีหรือว่าโดนดูดเยอะๆเพื่อนครับเดี๋ยวผมต้องกดหยุดสักหน่อยแล้วกันเนาะ โอ้โหสวยงามเพื่อนต่อเนื่องมาอือหือไม่มี combo ไหมครับขอหยุดแล้วก็กด auto ใหม่แล้วกันเนาะสามสิบหมุนครับครับจัดไปสักรอบฮะ เพื่อที่จะหาอ่าเขาเรียกว่าอะไร combo ฮะ auto ไหนมี combo ก็ต้อง ยาวๆได้ครับเพื่อนครับแต่ถ้า auto ไหนไม่มี combo ก็ต้องหยุดแล้วก็เล่นกด auto ใหม่ให้อีกรอบนึงครับเพื่อนครับ มาฮะยี่สิบหกหมุนครับเพื่อนครับ ลองดูซิว่ามันมี combo หรือเปล่าโอ้โหสวยงามฮะ นี่แน่สวยงามฮะเป็นชุดฮะหมับเข้าไปเพื่อนสวย เออได้อยู่ฮะ auto นี้น่าจะยาวได้เพื่อนครับ ยาวเป้งเฮ้ย พอกูชมบอกว่าได้ปุ๊บมันเริ่มนิ่งฮะสวยงามเพื่อนห้าขีดสวยฮะ ต่อเนื่องมาหน่อยเพื่อนโอ้โหยังไม่มี combo สวยๆจับๆเลยครับเพื่อนครับเฮ้ย scatter มาสองตัวอีกแล้วเพื่อนฮะถ้ามันมาบ่อยๆเนาะสองสามรอบเนาะโอกาสที่มันจะเข้าฟรีสูงครับเพื่อนครับอย่างที่ผมบอกฮะ มาฮะ แต่นี่มาแค่รอบเดียวเพื่อนครับยังไม่ถือว่าสวยเลยเนาะ โอ้โห ต่อเนื่องเพื่อนหมับเข้าไปเพื่อนเป็นไว้ได้กินต่อเนื่องไหมสวยงามฮะหลังคาดอกนี้หมับเข้าไปเป็นชุดครับเพื่อนครับ นี่แน่เออ สั่นสั่นทำไมเพื่อนสั่นทำไมโอ้โหไม่สั่นสู้อะเหมือนที่ผมบอกฮะถ้า auto ไหนมันมาดีก็เราก็ปล่อยให้มันยาวๆได้ครับเพื่อนครับได้มาสองร้อยสี่สิบบาทฮะ comeback กลับมาครับเพื่อนครับ มา ห้าหมุนครับเพื่อนครับ เออถ้ามันเริ่มมาดีเดี๋ยวผมลองขยับ bet ดูดีกว่าเนาะ เอ้ยเพื่อนคำนวณหน่อยฮะโอ้โหสวยงาม สั่นสั่นสั่นอีกแล้วเพื่อนโอ้โหไม่สั่นสู้ว่ะ อ่ะมาลองดูครับเพื่อนฮะ bet ยี่สิบครับเพื่อนครับ จัดไปฮะผมถือว่าลายคำนวณมันมาดีอยู่เนาะลาย auto ก็ได้อยู่ฮะ ลาย combo ไม่ใช่ลาย auto ดิเออลาย combo เพื่อนเหอแต่ถ้ามันมาไม่ดีเพื่อนครับอย่างที่ผมบอกฮะต้องกดหยุดเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออ combo มาหน่อยเพื่อนดอกนี้สวยฮะเออยาวๆเพื่อนโอ้โห combo ไม่จัดจ้านเลยว่ะ วันนี้มันจะเข้าฟรีปะเนี่ยไอชิบหาย เออ แม่ scatter มาสองตัวไม่บ่อยครับครับโอกาสเข้าฟรียังมีน้อยเนาะ อ่ะมาผมขอ auto ใหม่อีกรอบนึงครับครับสิบหมุนฮะ เออนี่ไง เข้าจนได้ครับครับ แม่พอเราหยุดปุ๊บแล้วเรากด auto ใหม่ครับอ่ะมาลองดูฮะ bet ยี่สิบครับครับ ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับถ้าหนึ่งพัน ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทถือว่าไม่แตกครับครับมาลองดูฮะเอ้ยเพื่อนฮัลโหลว้าวฮะว้าวเพื่อนเฮ้ยชิบหายโอ้โหแม่งเอ้ยสายเข้ามา bet ยี่สิบมึงซีโอ้โหยังไม่คำนวณสักดอกเลยเพื่อนครับ โอ้โหเออคำนวณมาหน่อยเพื่อนห้าขีดหมับเข้าไปเพื่อนสวยดอกนี้หลังคาช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหได้เป็นห้าขีดเบาไปนิดฮะ อือ combo ไม่จัดจ้านว่ะฮัลโหลสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทอยู่อีกฮะสองหมุนสุดท้ายป่ะครับยังไงซิเพื่อนเออสวยงามฮะต่อเนื่องมาหน่อยเพื่อนโอ้ยเบาไปหน่อยแต่ก็ยังได้ โอ้โห combo ไม่สุดครับเพื่อนครับ ห้าร้อยสิบสองบาทฮะสองหมุนสุดท้ายป่ะครับดูซิว่ามันจะแตกหรือเปล่าฮะว้าวไปหนึ่งครับเพื่อนครับสุดท้ายฮะโอ้โหแม่งว้าวอีกแล้วครับเพื่อนครับ โอ้โหแม่งเอ้ยไม่แตกครับเพื่อนครับ มา หยุดครับเพื่อนครับ พอกูหยุดปุ๊บมึง combo มาฮะ กูขอขึ้นเลยเนาะจัดไปฮะ bet ร้อยครับเพื่อนครับ bet ร้อยในตำนานฮะมาดูซิว่าสิบหมุนมันจะได้หรือจะเจ๊งครับเพื่อนครับเออสวยเพื่อน สวยงามฮะผมว่ามัน combo ดีก็ต้องขึ้นครับเพื่อนครับนี่แน่ โอ้โหหลังคาช่องหนึ่งเพื่อนเอ๋ยได้มาสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทครับเพื่อนครับ สี่หมุนฮะลองดูว่ามีโอกาสจะแตกนอกอีกหรือเปล่าเพื่อนเอ๋ย สี่หมุนเพื่อนเออสวยสองขีดต่อเนื่องฮะหมับเข้าไปเพื่อน combo มาหน่อยเพื่อนเออสวยฮะ โอ้โหเบ้งโอ้โหว้าวหมับเข้าไปโอ้โหเป็นชุดฮะ โอ้โหหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าบาทเพื่อนครับแม่กำไรมาเลยฮะดอกนี้ทีเดียวเชียวครับเพื่อนครับสองหมุนสุดท้ายฮะลองดูฮะเอาเข้าฟรีด้วยครับเพื่อนครับ <laughs> เข้าฟรีมาใน bet ร้อยเพื่อนครับมาลองดูว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ ดูซิว่ามันจะแตกหรือเปล่าฮะ bet ร้อยเพื่อนครับมาเพื่อน เท่าไหร่เพื่อนเอ้ยเอออย่าว่าเพื่อน ซื้อเบ่งสวยงามฮะเพื่อนฮะ ริ้วไปโอ้โห หกร้อยสี่สิบบาทเพื่อนครับเก้าหมุนฮะ ของามๆเพื่อนของามๆ เอ้ยอย่าเพิ่งว่าวเพื่อน เอ้ยว่าวอีกแล้วฮัลโหล เออ ห้าขีดต่อเนื่องหมับเข้าไปสวยงามเป็นชุดครับเพื่อนครับหลังคาดอกนี้หมับเข้าไปโอ้โหสามพันหกครับเพื่อนครับ โอ้โหแม่งมาเป็นชุดครับเพื่อนครับหกพันสี่ร้อยแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหหกหมื่นฮะ มาดูซิว่าติดหมื่นหรือเปล่าครับเพื่อนครับ จะติดหมื่นให้เราหรือเปล่าฮะเราทุนมาที่สามร้อยกว่าบาทเองเนาะสามร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบกว่าบาทเองเพื่อนครับเออสวยงามฮะดอกนี้จีนเขียวเพื่อนเอาไปเต็มๆครับเพื่อนครับสวยงามฮะสองขีดเพื่อนโอ้โหเป็นห้าขีดแทนได้ฮะหลังคาเพื่อนช่องโอ้โห แปดพันเจ็ดแล้วครับเพื่อนครับนี่อีกห้าหมุนครับเพื่อนครับดูซิว่าจะติดหมื่นหรือเปล่าฮะ เออยอด scatter ในรอบนี้ยังไม่ถึงหมื่นฮะแต่รอบเงินโดยรวมนะแตกมาแล้วฮะหนึ่งหมื่นสามร้อยกว่าบาทโอ้โหยังมีฮะเพื่อนฮะห้าขีดหมับเข้าไปเพื่อนขอหลังคาช่องหนึ่งเพื่อนหลังคาโอ้โหเป็นห้าขีดเบาไปนิดหลังคาห้าขีดก็ได้เพื่อน หลังคาโอ้โหต้องการหลังคาไว้เอ้ยเก้าพันสามแล้วครับเพื่อนครับอีกสองหมุนสุดท้ายครับดูซิว่าจะติดมือหรือเปล่าฮะเอ้ยอย่าเพิ่งว่าเพื่อน เอ้ย เอ้ยเพื่อนโอ้โห ไม่ถึงหมื่นครับเพื่อนครับแต่ก็ยอดรวมถึงหมื่นฮะ หนึ่งหมื่นเอาหยุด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 อ่ะหนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบบาทเพื่อนครับพอเลยฮะไม่เล่นต่อแล้วครับเพื่อนครับเหมือนที่ผมบอกเสมอฮะได้กำไรต้องเลิกครับเพื่อนครับแต่เอาจริงนะในรอบนี้ถือว่าผมทะลึ่งครับเพื่อนครับผมคิดว่ามัน combo ดีคำนวณดีฮะผมก็เลยแบบอ่ะก็ขึ้นมา bet ร้อยเนาะแล้วมันโชคดีความโชคดีคือมันเข้าฟรีครับเพื่อนครับแต่เข้าฟรีมาใน bet ยี่สิบมันไม่แตกเข้าฟรีใน bet ร้อยคือเรียกว่าแตกครับเพื่อนครับเอาทุนที่สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทไหมเออประมาณนั้นครับเพื่อนครับก็ได้มาหนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบบาทเพื่อนครับเรียกว่าโคตรแตกครับเพื่อนครับอ่ะทุนสามร้อยลองดูเพื่อนครับเผื่อเอาให้เพื่อนๆไปปรับใช้ดูเนาะถ้าแบบมัน combo ดีคำนวณดีก็สามารถเพิ่ม bet ได้เรื่อยๆเพื่อนครับแต่ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะโอกาสเสี่ยงมันมีสูงครับเพื่อนครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์นะไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะไลฟ์สล็อต Channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ
Moça.